ช่างกุยแกะให้ดู
โทรบอกใครไม่มีใครเชื่อเนาะ
มาต่อกันนะครับลูก59มิลใช่ไหมกุ้ย
ใช่ครับ
แคมเบอร์2ของโต้งแคมซิ่งนะครับแล้วก็เอาฝานะครับไปควัก
ใช่
เบ้าหลบลูกสูบหน่อยนะครับโอ้โห นี่หยอดตรงนี้ นี่เห็นไหม มันฝืดใช่ไหม
ครับ
แกะนี่มา1 2 3 4แล้วก็หยอดน้ำมันให้มันนิ่มๆมันจะได้ไม่หน่วง
เดี๋ยวเอา
โอ้ถูกหวยอีกเว้ยไม่ธรรมดา
ไอ้กินโทรไปบอกยายจี้ไงเมื่อเช้า
นี่
โทรไปแต่เช้า6 โมงอ่ะ
เลย
โทรไปบอกยายจี้บอกซื้อ63นะ
เนาะ
นั่นแหละ
ไอ้ทีนป้ายทะเบียนรถ63เด้ ฮะ วันนี้วันที่16นะครับหวยออก ทีนซื้อลูกชิ้นพี่ม่อนกินหน่อย ยกมานี่ เดี๋ยว หยอดตรงนี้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 ให้มันลื่นๆเลย
มันมีคนตัด
เอาให้ถูกฟันเฟืองนะ
มันจะนับเพอร์เฟกต์คุณอาวัน
ลองดูช่างเมฆ
เอาขาตั้งขึ้นก่อน
ขึ้นเลยเอาขาตั้งขึ้นเอาขึ้นเหยียบเลย
มันจะไม่ลงหรอกพี่
เอา เห็นไหมลื่นเลย ฮึบ
ลื่นแต่คนอ่ะเหยียบไม่ลง
ลื่นแต่ลูกมัน
แต่มันก็ยังลื่นกว่าเก่าลื่นเยอะเลยแหละ
ลื่นแต่คนเหยียบไม่ลงหรอก
ทีมงาน
นี่จากแต่ก่อนไปยากๆนะครับ ขึ้น เห็นไหมดีดขึ้นได้เลยไหนลองกดลงสิกดลงกดขึ้นเลย จบเกม ไป ใส่น็อตด้วยอย่าตก ใส่น็อตครับตัวสองตัวยึดไว้
อุ้ย นี่
ครับผมสวัสดีครับ
ต้องใส่น็อตก็อยู่
อยู่ไหม ข้างหน้าล่ะใส่ด้วย
เมฆข้างหน้ามา เดี๋ยวน็อต อันนี้ใส่กี่
ตอนเย็นแล้วนะครับวันนี้ก็ เลิกงานแล้วนะครับขณะนี้
อุ้ยเป็นเพลง ขายาวไม่มา
5 โมงป่าแล้วนะครับช่างกุยกับช่างเมฆปิดร้านแล้วนะครับ
พี่เอานั่น
ช่างทีนก็โดนเขาใช้ให้กวาดนะครับหน้าบ้านนะครับเนื่องจากไม่ค่อยมีบทบาทนะครับวันนี้ มาจากไหนจ๊ะ อ้าวดึงประตู เมฆ เราไม่กวาดก้านมะพร้าวกวาดข้างบ้านพรุ่งนี้วันหยุด
ไหนก้านมะพร้าว
อยู่หลังบ้านลูก เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบทุบหัวเจ้าของแล้ว ไล่ไอ้เมฆหมาตัวนี้ กวาดไป อย่าหันไปมองมัน เจ้าหมาตัวนี้นะครับไม่ถูกกันไก่เมฆ อย่าหันไปมองมัน
มันอ้อมแล้วเมฆ
เมฆมันเนี่ย กวาดนี่นะเมฆเนี่ยฝั่งนี้ลูก พรุ่งนี้วันอาทิตย์เราหยุด ไม่จ่ายค่าแรงนะเว้ยวันนี้วันเสาร์ด้วย อ้าวไปเจอกันวันจันทร์